โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเป็นผู้นำระดับโลกด้านการวิจัยโรคมะเร็ง แอนนาเป็นอาจารย์ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแห่งนี้ แอนนาเป็นผู้นำทีมวิจัยโรคที่มีอาการรุนแรงถึงแก่ชีวิต เช่นเดียวกับทีมวิจัยทั่วโลก แอนนาต้องการใช้ชุดข้อมูลจากทั่วโลกให้ได้มากที่สุด เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลด้านจีโนมิกร่วมกับข้อมูลสุขภาพของผู้ป่วย เพื่อให้สามารถระบุการแปรผันทางพันธุกรรมที่สัมพันธ์กับอาการของผู้ป่วย และเพื่อเป็นแนวทางในการรักษาทางคลินิกที่ดีขึ้น ยู เอส และสถาบันวิจัยอื่น ๆ ที่ทำวิจัยด้านมนุษยพันธุศาสตร์ล้วนต้องการเตรียมข้อมูลจำนวนมหาศาลนี้ไว้สำหรับนักวิจัยอย่างแอนนา เพื่อให้นักวิจัยสามารถเข้าถึงวินิจฉัยและวิเคราะห์ข้อมูลที่สนใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ดีกระบวนการเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ หากขาดการทำงานร่วมกัน ปัจจุบันนี้ทีมวิจัยของแอนนาสามารถเข้าถึงข้อมูลภายในจากโรงพยาบาลได้สะดวก แต่การเข้าถึงข้อมูลในระดับโลกยังเป็นเรื่องยาก หากไม่มีการทำงานร่วมกันเพื่อให้ข้อมูลมีขนาดใหญ่พอ จะทำให้นักวิจัยไม่สามารถสรุปผลการทดสอบทางสถิติได้อย่างรวดเร็ว ทำให้การค้นพบใหม่เป็นไปอย่างล่าช้า ทว่าเรื่องนี้ไม่ควรต้องเป็นเช่นนี้ เนื่องจากชุดเครื่องมือซอฟต์แวร์ที่ขับเคลื่อนโดยมาตรฐาน GA โฟร์ จี เอช สามารถเชื่อมต่อนักวิจัยอย่างแอนนาเข้ากับเครือข่ายข้อมูลทั่วโลกได้อย่างปลอดภัยและเหมาะสม ปลดล็อกศักยภาพการวิจัยเพื่อประโยชน์ด้านสุขภาพของมนุษย์ GA โฟร์ จี เอช Discovery เอ พี ไอ ช่วยให้ผู้ดูแลข้อมูลทำให้นักวิจัยอื่นค้นหาชุดข้อมูลของตนได้ ซึ่งแอนนาสามารถสืบค้นข้อมูลจากเครือข่ายข้อมูลขนาดใหญ่ เพื่อหาชุดข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับงานวิจัย สำหรับชุดข้อมูลที่แอนนาต้องการเข้าถึงเพื่อการวิจัย แอนนาสามารถขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลผ่านทางคณะกรรมการการพิจารณาการเข้าถึงข้อมูล มาตรฐาน GA โฟร์ จี เอช ช่วยให้คณะกรรมการสามารถพิจารณาอย่างน่าเชื่อถือว่าข้อเสนองานวิจัยของแอนนาอยู่ในขอบเขตที่ผู้บริจาคข้อมูลได้ตกลงไว้ตั้งแต่แรกหรือไม่ คำขอของเธอที่ได้รับอนุมัติแล้วจะถูกเพิ่มลงในข้อมูลอัตลักษณ์เสมือนของเธอ และในตอนนี้เธอจะสามารถเริ่มทำงานกับข้อมูลดังกล่าวได้แล้วด้วย GA โฟร์ จี เอช Cloud เอ พี ไอ ห้องแลบของแอนนาจะถูกเปลี่ยนให้เป็นฮับแบบเสมือน เพื่อเชื่อมต่อเธอเข้ากับข้อมูลทั้งหมดที่เธอต้องการ แม้ว่าเธอจะสั่งให้ซอฟต์แวร์ machine ทำงานส่วนใหญ่แทนเธอก็ตาม แอนนาจะสั่งการ machine แต่ละตัวว่าต้องไปที่ไหน ต้องวิเคราะห์ข้อมูลใด และใช้เครื่องมือใดในการวิเคราะห์ และด้วยคำสั่งเหล่านี้ซอฟต์แวร์จะสามารถทำการวิเคราะห์ข้อมูลในตำแหน่งที่ถูกต้องได้ เฉพาะเครื่องประมวลผลที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นจึงจะสามารถเข้าถึงข้อมูลดังกล่าวนี้ได้ โดย machine จะปฏิบัติตามคำสั่งของแอนนา เนื่องจากหน่วยงานต่างๆ ได้จัดแพ็กเกจข้อมูลของตนไว้ในลักษณะที่เป็นสากล ตามมาตรฐานระบบคลาวด์ของ GA โฟร์ จี เอช นั่นเอง จากนั้น machine แต่ละตัวจะส่งผลการวิเคราะห์กลับมาที่การวิจัยของแอนนา เมื่อวิเคราะห์เสร็จสมบูรณ์ ผู้ดูแลข้อมูลอาจเพิกถอนสิทธิการเข้าถึงข้อมูลของแอนนาตามมาตรการการรักษาความปลอดภัย ทีมวิจัยของแอนนาจะนำข้อมูลต่างๆ มาประกอบเข้าด้วยกัน เพื่อศึกษาการแปรผันทางพันธุกรรมที่สัมพันธ์กับผลการรักษาที่ดี ซึ่งอาจกลายเป็นความรู้ใหม่ที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน หากไม่มีการทำงานร่วมกัน แอนนาอาจเป็นเพียงนักวิจัยคนหนึ่ง แต่ความต้องการของเธอไม่ต่างจากนักวิจัยคนอื่นๆ ดังนั้นเราจึงหวังว่าสักวันหนึ่งนักวิจัยทุกคนในโลกจะสามารถเข้าถึงเครือข่ายข้อมูลระดับโลกได้จากห้องแลบของพวกเขาเอง ซึ่งอาจเผยให้เห็นถึงความรู้ที่ยังคงซ่อนอยู่เกี่ยวกับสุขภาพและโรคต่างๆ